สาขาเนี้ยเป็นสาขาที่จำเป็นจะต้องเล่าให้ทุกคนฟังถึง effort ความทุ่มเทต่างๆ จนออกมาเป็นวันนี้นะครับ สาขาเนี้ยจะเป็นสาขาสุดท้ายที่ฉันจะเปิดจ้ะ ฉันพอแล้ว ทุกอย่างผสมปนเป ขวากหนามทุกอย่างมาลงที่นี่จ้ะ <laughs> The RITZ Clinic เนี่ย อันเนี้ยมาอยู่ที่โซนที่เป็น ไอ ที และธนาคาร สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อภิมหา อี พี แหละรอบนี้ การเดินทางหนึ่งปีของเรากับการเปิดสาขาสาขาหนึ่งที่ปกติมันก็ไม่ต้องพยายามมากมายขนาดนี้แต่สาขาเนี้ยเป็นสาขาที่จำเป็นจะต้องเล่าให้ทุกคนฟังถึง effort ความทุ่มเทต่างๆ จนออกมาเป็นวันนี้นะครับ เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฮะ อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปโซนออฟฟิศไปคุยกับพี่ผู้ใหญ่เขาก่อน แล้วก็คุยกับทีมเขาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินดูพื้นที่อีกทีนึงว่าจะได้ตรงไหน รอลุ้นกัน ขออนุญาตไม่สรุป ยังไม่ดีใจและยังไม่เสียใจตอนนี้ เพราะว่าไม่รู้อนาคต ถ้าได้ฟิวเจอร์พาร์คได้เปิดปีหน้า ถ้าไม่ได้มันก็จะเงียบไป แล้วก็เราจะไม่พูดถึงเหตุผลแล้วว่าทำไมมันไม่ได้ ไม่โทษใครทั้งนั้น ไม่ได้คือไม่ได้นะ เล่าย้อนก่อนคือแบบเป็นสาขาที่ที่เอามาเป็นตัวอย่างละกัน เนี่ยใช้เวลาเดินทางมาหนึ่งปีเต็มๆกว่าจะมาถึงวันเนี้ยหนึ่งปีเต็มๆหนึ่งปีกว่าๆด้วยกว่าจะมาถึงวันเนี้ยก็เลยยกตัวอย่างการเปิดสาขาของสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูกันเผื่อใครแบบเออกำลังสนใจหรือว่าอยากได้ไอเดียองค์ความรู้ในการเปิดสาขาอยากรู้ว่าเปิดสาขายังไงเนี่ยเอาอันเนี้ยมาเล่าเป็น case study ซึ่งเล่าเป็น case study แบบขวากหนามอ่าไม่ได้เล่าแบบโรยกลีบกุหลาบชีวิตจริงจะไม่เหมือนทฤษฎีเสมอไป คือถ้าเกิดย้อนกลับไปที่ใครที่ติดตามคลิปมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันยายนปีที่แล้วอ่ะเรามาถ่ายคลิปให้เห็นแล้วว่าเราอ่ะเออเสนอพื้นที่กันแล้วของสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุตามที่เห็นในคลิปตอนนั้นมันก็นั่นแหละคือจริงๆก่อนที่จะเริ่มเข้ามาดูพื้นที่จริงๆมันต้องผ่านการคุยงานกันตั้งแต่ในโทรศัพท์ในเอกสารอะไรใดๆก่อนเสนอพื้นที่กันทางอีเมลนึกออกไหมจนเราแบบเอ้ยโอเคแล้วสนใจในพื้นที่แล้วเราค่อยเข้ามาดูสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น process งานตั้งแต่ก่อนกันยายนด้วยซ้ำของปีที่แล้วนะจนมาดูจริงปุ๊บไปไปมาๆอ่ะหลุดปุ๊บแล้วก็อ้าวตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหเธอคือตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่าโปรยคลิปไว้ว่าคือถ้าเกิดมีการถ่ายทำต่อหลังจากเนี้ยก็แปลว่ามันไปต่อได้แต่ปรากฏว่าคลิปนั้นน่ะเงียบไปเลยถ้าได้ฟิวเจอร์พาร์คได้เปิดปีหน้าถ้าไม่ได้มันก็จะเงียบไปแล้วก็เราจะไม่พูดถึงเหตุผลแล้วว่าทำไมมันไม่ได้ไม่โทษใครทั้งนั้นไม่ได้คือไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงมันอีกแล้วก็สุดท้าย กูก็จะมาอยู่ดีฟิวเจอร์พาร์คกูจะหาให้ได้ ถ้าที่ตรงนั้นไม่ได้กูก็จะหาให้ได้ แล้วกูจะต้องมาอยู่ที่นี่ให้ได้ ประมาณปีหนึ่งอ่ะจนถึงวันนี้กันยาหกเจ็ดมันเงียบจริงหมายความว่าเราก็ไม่ได้อะไรตามที่คาดการไว้ ก็คือที่ตรงนั้นก็หลุดจริงๆนะที่ที่เราถ่ายคลิปให้ดูรอบที่แล้วหลุดจริงๆนั่นแหละจนดำเนินไปเรื่อยๆมาจนถึงวันนี้นะฮะก็ผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆอ่ะมีการเสนอพื้นที่กันใหม่ นี่ก็เข้ามาในฟิวเจอร์อีกประมาณ สองสาม รอบอ่ะมาดูพื้นที่ใหม่เอ้ยเขาก็พาไปเดินเลือกตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้โอเคไหมตรงนี้ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง มีตั้งแต่ที่ขนาดใหญ่ที่ขนาดเล็ก ราคาสูงราคาไม่สูงอะไรอย่างเงี้ยก็ปนๆกันไปจนสุดท้ายนะครับผ่าน process ขั้นตอนนั้นสรุปไปไปมาๆแล้วก็คือเราอะได้มา landing อยู่ที่เนี่ยตำแหน่งเนี้ยที่อยู่ในปัจจุบันเนี้ย มันก็ผ่านกระบวนการทำงานอ่ะมันก็ผ่านการออกแบบสาขา นะครับผ่านการสรรหาผู้รับเหมานะครับสรรหาการก่อสร้างซึ่งทุกอย่างมี story หมดเลยในสาขานี้นะครับแต่พอดีว่าไม่ได้เอามาถ่ายคลิปให้ดูกันหลายๆอย่างมันมาลงที่สาขานี้ อันเนี้ยอันเนี้ยในในเรื่อง process การทำงานนะหนึ่งคือจริงๆสาขานี้เป็นสาขาที่เตรียมการนานมากเรารู้ตัวแล้วว่าจะมาเปิดฟิวเจอร์รังสิตเนี่ยประมาณปีที่แล้วถูกไหมแค่ยังไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนแต่รู้ว่าต้องมาเปิดสองคือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะเข้ามาเนี่ยพอหลังจากดีลสัญญาเสร็จรู้พื้นที่เสร็จเรารู้แล้วว่าเราต้องมาเปิดตรงนี้แล้วรู้ล่วงหน้าด้วยสามเนี่ยคือ แต่ระหว่างทางที่เราจะก่อนจะมาเปิดตรงนี้เราดันมีเปิดแทรกสาขาอันอื่นๆอ่ะอีกประมาณ สองถึงสาม ที่มันก็เลยทำให้เราอ่ะงานล้นๆๆๆกันมาในตัวจนทำให้ไอ้เฟสการออกแบบสาขาเนี้ยก็ช้าไปด้วยสี่ผู้รับเหมาที่เรามีอยู่ในมือเราให้เขาทำงาน สองสาม สาขาที่เปิดพร้อมกันอ่ะ ไปหมดแล้วไม่ว่างมาทำที่นี่เพราะว่าทีมเต็มเข้าใจเขาเพราะเขาทีมเต็มคือเขาทำงานได้ดีแต่ว่าทีมเขาเต็ม ก็เป็นกระบวนการที่เราจะต้องมาสรรหาผู้รับเหมารายใหม่ซึ่งอันเนี้ยก็ทำงานกับเขาครั้งแรกผู้รับเหมารายเนี้ยทำงานครั้งแรกกับเราห้า นะปกตินี่เป็นคนดูเรื่องงานก่อสร้างงานรับเหมาเองทั้งหมดแต่รอบนี้อย่างที่บอกเรากำลัง turn ตัวเองเป็นบริษัทไปสู่บริษัทมหาชนเป็นงานแรกที่เจ้าหน้าที่ของเราเป็นคนเตรียมการเปิดสาขาก็คือเป็นการส่งมอบงานให้เขาอ่ะดีลผู้รับเหมาดีลคนออกแบบอัปเดตกระบวนการงานเป็นงานแรกเหมือนกันของทีมงานของเรานะครับทุกอย่างผสมปนเป ขวากหนามทุกอย่างมาลงที่นี่จ้ะ <laughs> รวมประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะมาอยู่ที่สาขาฟิวเจอร์รังสิตจนเราบอกว่าพอแล้วจ้ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขานี้จะเป็นสาขาสุดท้ายที่ฉันจะเปิดจ้ะฉันพอแล้วไม่งั้นเยอะเกินไปยากเกินไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วละกันใช่อ่ะก็เดินทางมาจนถึงวันนี้กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด จ้ะเนี่ย ตามสภาพที่ทุกคนเห็นนะ คือจริงๆอ่ะพื้นที่เนี้ยกว่าจะได้มาเนี่ยคุยกันหลายเดือนมากเลยนะแล้วเข้าเข้าออกออกฟิวเจอร์คุยไม่จบไม่สิ้นคุยทั้งทางอีเมลคุยทั้งทางโทรศัพท์เข้ามาด้วยตัวเองอย่างเงี้ยแบบกว่าจะได้นะที่เนี้ยกว่าจะได้นะที่ตรงเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจเราคิดว่าในในในมุมห้างเขาก็มีเหตุผลของเขาที่เขาจะเลือกปล่อยพื้นที่อะไรบางอย่างนึกออกไหมเขาเปิดห้างเขาก็ทำธุรกิจนะเนาะเขาก็ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแต่ในมุมเราเราก็อยากเลือกตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเข้าใจไหมมันก็มันก็สองฝ่ายนะครับแต่ใดๆแล้วอ่ะแค่จะบอกว่าในกระบวนการเนี่ยกว่าจะได้หนึ่ง location ของสาขาในห้างมานะไม่ใช่แค่เดินเข้าไปฉันอยากได้ตรงนี้ฉันต้องได้เออไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่คุณจะมีเงินแล้วได้นะเราเราทำตามกระบวนการปกติแล้วไม่มีเส้นใดๆนะบอกก่อนนะว่านี่ไม่มีเส้นใดๆทางผู้อำนวยการหรือว่าทางผู้บริหารของห้างก็ไม่ได้ prefer อันนี้เป็นพิเศษนะแต่คือมันคือจังหวะและโอกาสที่เราเรารอเรานิ่งจนกว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้จริงๆเราถึงจะใช้เงินกับมันเพราะว่าเวลามาอยู่ในสาขาเราก็บอกห้างไปตรงๆว่าถ้าฉันได้มาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะฉันได้ลงทุนแล้วอ่ะฉันไม่กะอยู่แค่สามปีครบสัญญาแล้วออกไปหรอกฉันกะฉันจะอยู่ยาวๆเออเพราะฉะนั้นการลงทุนที่เกิดขึ้นในตรงนี้เนี่ยมันหนึ่งคือเราก็ต้องได้ location ที่ดีเพื่อที่เราจะจะได้รับลูกค้าได้ได้ได้ดีในพื้นที่นั้นๆสองคือสิ่งที่ห้างได้ได้ความสวยงามจากร้านของเราที่มาส่งเสริมพื้นที่ของเขาหรือแม้กระทั่งถ้าเรามา landing ปุ้งตั้งตรงนี้ปุ๊บอ่ะคุณดูซิว่าเรา develop พื้นที่ตรงนี้ให้มันสวยขึ้นมาแค่ไหนเอออันนี้คือสิ่งที่ห้างก็ต้องได้ก็ win-win อ่ะเออซึ่งซึ่งในมุมเราเราก็เราก็ทำเต็มที่ที่สุดเพื่อส่งเสริมห้างขึ้นมาไปอยู่ที่ไหนก็อยากให้เราอ่ะเป็นคนส่งเสริมห้างต่อให้ธุรกิจคลินิกอ่ะมันจะไม่ใช่ธุรกิจที่ดึง traffic ได้เยอะเหมือนแบบพวกร้านกาแฟ ธนาคารไอทีมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแต่หนึ่งห้างก็ต้องมีองค์ประกอบที่ที่สำคัญก็ต้องมีความกลมกล่อมของมันถ้าจะมีคลินิกมาลงคลินิกนั้นต้องไม่ทำให้ห้างขายหน้าและคลินิกนั้นต้องทำให้ห้างดูดีขึ้นซึ่งเรามองว่าคลินิกเราทำให้ห้างฟิวเจอร์พาร์คได้ อืมซึ่งใดๆทั้งหมดที่เล่ามาเมื่อกี้คือเรื่องอดีตใน process การทำงานนะที่เราผ่านมาแล้วนะครับแต่วันนี้ที่มาเนี่ยก็คือนี่คือช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้า หกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างสาขา ซึ่งดูภายนอกดูสวยงามเรียบร้อยไหมเธอลอง pan กล้องไปนิดนึงแล้วก็ pan กลับมาจ้ะมันดูมันดูเหมือนเหมือนเสร็จแล้วเนาะ ดูพร้อมปะดูพร้อมปะอ่ะมีนิดนึงอ่ะมีไม้นิดนึงอ่ะมีไม้นิดนึงอ่ะดูดูพร้อมรับ เพราะอะไรรู้ไหมที่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปจ้ะ เราเป็นสาขาที่มาด้วยขวากหนามจ้ะคือจริงๆเราก่อสร้างไม่ทันเวลา แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำหน้าร้านแบบนี้เราจะโดนค่าปรับ จากห้าง เพราะว่าห้างเขาไม่อยากทำให้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรเยอะๆมันดูไม่สวยงาม คือจริงๆอ่ะเราโทษห้างไม่ได้เพราะเราเซ็นสัญญาไปแล้วว่าเราจะต้องเปิดให้ได้วันนี้วันนี้วันนี้ ซึ่งในมุมของห้างเขาก็คือต้องการพื้นที่สวยๆไม่อยากให้ไปตรงไหนก็มีแต่ก่อสร้าง ซึ่งถูกต้องเพราะมันจะไม่ส่งเสริมคุณภาพในการเดินถูกไหมของเราอ่ะก็โอเคเซ็นสัญญาไปแล้วว่าเราต้องต้องเปิดหน้าร้านภายในวันนี้อ่าซึ่งเราทำไม่ได้จ้ะ เราเปิดไม่ทันจ้ะเราก็เลยสิ่งที่เราทำได้คือเปิดหน้าร้านอย่างนี้ไปก่อน ไปดูหลังร้านอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหลังร้าน อันนี้ไม่ได้เราลักไก่ทำนะเราคุยกับห้างมาก่อนนะครับเราคุยกับห้างมาก่อนว่ามันจะต้องเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าห้างเขาก็เข้าใจว่าเออเราเจอปัญหาอะไรมาเราติดประเด็นอะไรเราถึงเปิดได้ไม่ตามกำหนดนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ดีๆแบบอยากไม่เปิดก็ไม่เปิดอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกทุกกระบวนการงานมันมีปัญหาหมดแหละขึ้นอยู่กับจะแก้ปัญหายังไงนะครับเห็นไหมหน้าร้านอย่างนี้เนาะ อ่ะนี่ในร้าน นี่นะฮะก็ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เสร็จนะครับอันนี้คือกระบวนการงานที่เราพยายามทำให้ดีที่สุดนะแล้วเราก็ไม่ได้ไปบอกว่าเออใครไม่ดีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือทุกอย่างมันมีทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขาส่วนเราก็บางอย่างเราตัดสินใจช้าเรา delay งานหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้ทางนี้เขาทำทำงานต่อตามกำหนดการไม่ได้รวมถึงระยะแค่ระยะเวลาเริ่มอ่ะเราก็เริ่มช้ากว่ากำหนดแล้วก็เลยอาจจะยังไม่เรียบร้อยซึ่งอันเนี้ยเขาก็เราก็พยายามแก้ไขปัญหากันให้ได้ดีที่สุดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเปิด delay กว่าไทม์ไลน์นิดหน่อยนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะมากนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะที่นี่คือแบบสาขาของ The RITZ Clinic จะไม่ได้ใช้ pattern เดิมมาวางปึ้งแล้วก็เสร็จเป็นสาขาเราออกแบบใหม่ทุกรอบนะครับแล้วก็แน่นอน ซี ไอ เดิมของของแบรนด์อ่ะยังจะต้องเป็นแบบเดิมใกล้เคียงเดิมแต่ว่าอาจจะต้องมาดีไซน์เพื่อให้ตอบโจทย์กับแต่ละพื้นที่แล้วก็ฐานลูกค้าของแต่ละพื้นที่นะครับอย่างนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยอย่างเนี้ยที่ฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยสาขาจะใหญ่เราก็จะแบ่งโซนเป็นสามโซนหลักๆหนึ่งก็คือโซนด็อกเตอร์โซนแบบ injection laser ตามปกติสองก็คือโซน treatment and wellness นะครับที่เป็นแบบปรนนิบัติผิวแล้วก็ส่วนที่สามก็คือโซนของ body shaping ซึ่งมีเพิ่มเข้ามาของเรานะครับที่จะทำแต่ละแต่ละโซนก็จะมีวิธีการตกแต่งที่มันแตกต่างกันออกไประดับหนึ่งนะครับเพื่อให้แบบเหมือนแยกโซนนิ่งข้างในคนเข้ามาแต่ละโซนก็จะไม่เบื่อเดี๋ยวพาไปดูเรื่อง location ร้านดีกว่าว่าสรุปว่าเราได้อยู่ตำแหน่งไหนของฟิวเจอร์พาร์คเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกัน อันนี้เดี๋ยวพามาดูข้างหน้าร้านกัน ก็จะเห็นว่า ต้องต้องเข้าใจเนาะในบรรดาพื้นที่ทั้งหมดอ่ะคือที่เนี่ย location ตรงนี้จะแตกต่างกันจากที่อื่น คืออย่างที่บอกฟิวเจอร์เป็นห้างใหญ่นะครับของโซนรังสิตนะครับแล้วก็ปทุมธานี เรามองว่าเราอยากมาอยู่ที่นี่มากแล้วเรากะว่าจะทำที่นี่ให้เป็น center ที่รับลูกค้าโซนฝั่งนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าเมืองไปไกลๆ แล้วก็ลูกค้าจะต้องได้รับการบริการที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่นะครับถ้าเกิดสมมติว่ามองไปเนี่ยวิธีการเลือก location เนาะถ้าเราไปใช้หน้าร้านตามปกตินะสมมุตินะสมมติว่ามองไปที่ทางกรุงเทพปกติในพื้นที่ของห้างอ่ะมันจะเป็นมันจะมีให้เลือกแบบนี้คือหน้าหน้าแคบ ข้างในลึก กับหน้ากว้างข้างในแคบ ซึ่งอันเนี้ย location ที่เราเลือกแล้วเรายอมรออ่ะคือ location นี้ เพราะให้ดูว่าพื้นที่หน้าร้านมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นพื้นที่หน้าร้านตัว L นะครับพื้นที่หน้าร้านตัว L จะเป็นพื้นที่หน้าร้านที่ผู้ประกอบการทุกคนแย่งกัน และไปที่ห้างจะไม่ได้ได้ง่าย ๆ ถ้าคุณไปเจอร้านไหนว่าคุณได้พื้นที่หน้าร้านตัว L หรือได้หัวมุม หรือได้ตำแหน่งบันไดเลื่อนใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยให้รู้เลยว่าร้านนั้นน่ะเป็นร้านที่ทำโปรไฟล์ของธุรกิจมาได้ดี ให้สังเกตไว้ ปกติห้างจะไม่ยอมปล่อยให้ คือคือไม่ได้บอกว่าร้านไหนดีไม่ดีนะแต่แต่ห้างห้างจะไม่ค่อยยอมปล่อยให้ เช่น ธุรกิจที่มาใหม่ เช่น มาทำครั้งแรกเลย เราไม่รู้ว่าเขาจะสร้างหน้าร้านแบบไหนอ่ะอ่ากับสองคือไม่ปล่อยให้อ่าธุรกิจที่อาจจะไม่ magnet หรืออาจจะ ทำแล้วมันไม่ส่งเสริมภาพลักษณ์ของห้างอะไรเงี้ยครับซึ่งการที่เรายื่นตัวเองเพื่อต่อสู้ <laughs> และขอร้องให้เราได้ location นี้มาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าห้างเขาก็เชื่อใจเราระดับหนึ่งที่ให้เราอะมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็เราจะไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของห้างอะเสียหาย รวมถึงเรามองว่าเราจะส่งเสริมภาพลักษณ์ห้างให้ได้ด้วย ซึ่งมุมเนี้ยไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะครับแล้วเราได้แล้วเราก็คงจะไม่ปล่อยให้หลุดแล้วเราจะอยู่ตรงนี้ให้ได้นานที่สุด วิธีการในการเลือก โซนนิ่งของ location ของสาขาที่จะอยู่ในห้างนะ ปกติแล้วเนี่ยแต่ละห้างจะมีการโซนนิ่งไว้ว่าที่เนี่ยจะเป็นโซน ไอ ที ตรงนี้จะเป็นโซน beauty ตรงนี้จะเป็นโซนอาหารอะไรเงี้ยนะครับจะเห็นได้ว่าทฤษฎีในการเลือกเลือกมี สอง แบบหนึ่งคือเข้าไปอยู่ในโซนนั้นเลยนึกออกไหมคือหมายว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้เป็นคลินิกก็ต้องไปอยู่ในโซน beauty ข้อดีคือลูกค้าที่เดินผ่านโซนนั้นแสดงว่ามีความประสงค์หรือต้องการที่จะใช้บริการอะไรบางอย่างหนึ่งที่อยู่ในโซน beauty เราก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของลูกค้าที่เดินเข้าไปในโซนนั้น ข้อเสียคือคู่แข่งเต็มไปหมดเลยอะเออนึกออกไหมเดินไปไหนก็เจอแต่คู่แข่งเราตัดราคาแข่งกันแย่งกันไปแย่งกันมานะครับกับอีกทฤษฎีหนึ่งในการเลือก location คือต้องวงเล็บว่าถ้าห้างอนุญาตนะครับอยู่นอกโซน ซึ่งเราเลือกใช้ทฤษฎีการอยู่นอกโซน The RITZ Clinic เนี่ยอันเนี้ยมาอยู่ที่โซนที่เป็น ไอ ที และธนาคารนะมองไปมองไปข้างล่าง ธนาคารฉ่ำและ ไอ ที ซึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าสิ่งที่เป็น magnet ของห้างสรรพสินค้าคือ ไอ ที และธนาคาร เห็นไหมว่าโซนนี้จะเป็นโซนเยอะแล้วเขาอย่างอย่างผังห้างเนี้ยฟิวเจอร์พาร์คอะเลือกเอาไอทีและธนาคารอะไว้ใกล้ตรง main hall อะเป็นเป็นทางขึ้นลงใหญ่ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเราเดินมาจากทางขึ้นลงใหญ่ตรงนู้นน่ะน่าจะไม่ถึงร้อยเมตร แล้วเดินมาถึงปุ๊บก็จะเจอร้านเราเลยไม่รู้ว่ามีคลินิกอื่นหลุดหลุดหลุดโซนมาอย่างนี้บ้างไหมอ่ะฝั่งนี้ไม่มีแต่มีแต่ฝั่งนู้นไปเลยใช่ไหมอ่าซึ่งก็น่าจะเป็นคลินิกหนึ่งเดียวมั้งที่หลุดโซนอย่างนี้มาก็อย่างที่บอกไปคนอื่นเขาอาจจะไม่เลือก ค่าเช่าไม่รู้จริงๆว่าที่ไหนแพงกว่ากันอยู่ในโซนกับอยู่นอกโซนอะไรแพงกว่ากันแต่สำหรับเราอ่ะเราเลือกที่จะหลุดโซนแล้วออกมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าส่วนตัวมองว่า traffic ที่ลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมา มันมีมูลค่ามากกว่าการที่เราไปอยู่ในโซน สำหรับส่วนตัวนะเพราะว่าลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาทุกคนเห็นเห็นหมดเลยรู้จัก The RITZ Clinic แล้วก็เนี่ยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยเป็นห้างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วห้างใหญ่คนเดินเยอะเหมือนเหมือนเรามาเสียตังค์เปิดพื้นที่ให้บริการอะแต่สิ่งที่เราได้แฝงมาคือโฆษณา เหมือนคนเดินผ่านไปมาก็เห็นนะ ก็ยอมยอมได้ว่าหลุดโซนดีกว่าเออนี่อ่าอันนี้หนึ่งในหนึ่งในไอเดียในการเลือก location ร้านนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ทำไมเราเลือกมาประมาณปีหนึ่งกว่าจะได้ที่ตรงนี้ใครที่จะเอาคลินิกไปเปิดในห้างรอได้รออย่ารีบ นะครับเพราะเราจะอยู่ยาวๆแต่ถ้าคุณจะเป็นธุรกิจแบบฟึบฟับ เปิดไปตรงไหนก็เปิดไปเถอะ อันนั้นแล้วแต่ทฤษฎีของคุณแต่ของเราอะเรากะจะให้มันอยู่ยาวที่สุด นะครับและตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่จะอยู่คู่กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปอีกนานๆทุกคนต้องรอดูว่าจะอยู่ได้นานจริงไหมนะครับเออวิธีการเดินทางใช่ไหมก็ชั้นสองนะครับโซน West นะครับฝั่งฟิวเจอร์นะครับข้างๆธนาคารกรุงเทพเดินมาแล้วเจอเลยแน่นอนวันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวพามาดูกันอีกทีนึงวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะเป็นยังไงไปเจอกันวันนั้นเลย แล้วก็มาตรวจวันนี้ก็เป็นวันที่งานรับเหมาก่อสร้างนะครับเป็น process ปกตินะครับของการเปิดสาขานะอย่างที่เล่าไปนะครับก็จะเริ่มจากขั้นตอนการดีลพื้นที่ออกแบบใดๆโน่นนี่นั่นจนถึงก่อสร้างแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการ มาตรวจรับงานก่อสร้างนะครับแล้วก็จดเลขขอใบอนุญาตซึ่งอันนี้เป็น process หลังบ้านใครเปิดคลินิกก็น่าจะรู้กันแล้วซึ่งอันนี้อันนี้ไม่เอามารวมใน อี พี นี้นะครับใครอยากรู้เรื่องการจดขออนุญาตสถานพยาบาลคลินิกอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเอ้ยคลินิกที่เป็น chain เขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยต่างจากคลินิกปกติไหมคอมเมนต์มาถามได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูก็ได้เผื่อมีเปิดสาขาหน้าก็จะได้ไปโฟกัสเล่าเรื่องนั้นอ่ะแต่สาขาเนี้ยเราเราเล่าเรื่องว่าอ่ะการดำเนินการมาเป็นหนึ่งสาขาเนี่ยยาวนานนะเห็นไหมยาวนานนะกว่าจะได้หนึ่งสาขานะครับเราไม่ได้การทำงานกันแบบว่า แบบคิดเดือนที่แล้วปุ๊บเสร็จปุ๊บได้มาเป็นเดือนนี้เสร็จอะไรเงี้ยเห็นไหมกว่าจะเสร็จเนี่ยสิบเก้าตุลาคมแล้วเกินปีเกินปีนะสาขาเนี้ยเกินปีนะครับก็เดี๋ยววันนี้ตรวจรับงานเรียบร้อยแล้วผู้รับเหมาทำงานได้ดีนะสาขานี้ไม่มีเรื่องต้องโกรธต้องกิ้วใดๆนะมาด้วยมูดอารมณ์ปกตินะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสังสภาพเรียบร้อยเนี่ยวันนั้นน่ะเห็นหน้าร้านไปแล้วนะสภาพสวยงามวันนี้ก็เฟอร์ลงจริงประมาณนี้อาจจะแพ้เยอะไม่ได้นะมีลูกค้าเพิ่งเปิดลูกค้าก็เข้าเลยเออ <laughs> เออเนี่ยเนี่ยแผนก็สภาพเป็นประมาณนี้นะครับก็ก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดีแล้วก็สวยงามนะสำหรับผู้รับเหมาผู้รับเหมาสาขานี้เดี๋ยวพาไปดูข้างในที่รอบที่แล้วมันยังแบบว่า ลกๆแบบยังไม่เสร็จนี่นี่ ข้างในก็จะเข้ามาสวยงามนะที่เนี้ย ดู ดูแปลกตาไหมจริงๆจริงๆเป็นความแปลกตาที่คุ้นเคยพอเรายังเก็บ element บางอย่างที่เป็น signature ของ The RITZ Clinic เราไว้อยู่แต่เราก็จะมีอย่างที่บอกไปอ่ะเพิ่มลูกเล่น detail ใหม่มันก็ขึ้นอยู่กับแปลนแต่ละสาขาที่มันไม่เหมือนกันก็จะมีอะไรให้เล่นมากขึ้น อืมอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดจุดถ่ายรูปหนึ่งจุดอะไรเงี้ยนี่อ่าสมมติปึ๊บอ่า เนี่ยอันเนี้ยจุดถ่ายรูปถ่ายรูปจริงจ้ะถ่ายรูปไปได้หนึ่งจุดแล้วก็เดี๋ยวเรา คิดว่ามันโล่งไปเดี๋ยวอาจจะมี decorate อะไรบางอย่างเพิ่มนิดนึงตรงนี้อะไรเงี้ย ใดๆก็ถ่ายรูปไปเลยแล้วกันอ่ะทำงานไปด้วยเออเนี่ยอ่ะตรงนี้ เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนเป็นที่ถ่ายรูปได้ห้องทรีตมงทรีทเมนต์เนี่ยอุปกรณ์เข้าแล้วนะอ่ะให้ทุกคนดูได้นะครับตามนี้นะครับเนาะเออเนี่ยตามนี้นะครับดูได้ก็สวยงามขึ้นนะนี่นี่เข้าไป นะฮะเออเหมือนกันทุกห้อง คุณหมอ consult อยู่จ้ะฉันไม่อยากไปรบกวนลูกค้าจ้ะเออ ใช่ปุ๊บอ่ะนี่มาทางนี้ อ่า โอ๊ย เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าใดๆนี่มาห้องนี้ก็ได้อ่ะมาห้องนี้ที่เราเยอะที่เราเยอะย้ายมาอ่ะนี่อ่ะลงนี่ก็ได้เอออ่ะห้องหลบห้องหลบข้างหลังพอดีว่าวันนี้จริงๆเราจะถ่ายกันตอนเช้าแต่เราตรวจสาขากันนานไปหน่อยจนถึงตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วซึ่งก็เป็นถึงเป็นเวลาที่ ลูกค้าเข้าแล้วนะครับอย่างที่บอกไปทำเลตรงนี้ ทำเลของตรงฟิวเจอร์ที่เราได้เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเดินมาก็จะเจอคนเดินพลุกพล่านข้างหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับก็ทำให้มีลูกค้าแบบ walk in เข้ามาเองอันนี้ก็สำหรับส่วนตัวเราก็ถือว่าต้องขอบคุณทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะที่ให้พื้นที่นี้กับเราไม่ใช่ให้สิอนุญาตให้เราได้เช่า <laughs> ได้เช่าพื้นที่นี้นะครับก็ทำให้เราแบบเออเป็นทำเลที่ถือว่าถือว่าดีกับคลินิกเลยนะครับแล้วก็ได้ได้ลูกค้า walk in มองเห็นค่อนข้างเยอะเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเยอะเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะอย่างที่บอกไปก็จะพยายามทำให้ห้างมันคึกครื้นด้วยตัวของเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาทำกับห้างอีเวนต์เปิดห้างรอเลยนะจ๊ะนะครับมีแน่นอนนะครับสำหรับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตอนนี้ขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะครับเพราะว่าสร้างสาขาเสร็จรอได้ใบอนุญาตรอให้ทีมงานทุกอย่าง full team พร้อมเราก็จะสู่กระบวนการเปิดอ่าเป็น grand opening ห้างนะครับซึ่งงานจัดอีเวนท์ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปกติเป็นงานใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นรอเลยคิดว่าน่าจะประมาณช่วงต้นปีหน้า ทีมงานขอทำงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะจัดให้อย่าง เต็มที่แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเนาะแต่ตอนนี้ใดๆนะครับก็สามารถเราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ on เมื่อไหร่นะนะครับแต่ตอนนี้เราดำเนินการ process เรื่องการจดขออนุญาต เลขอนุญาตสถานพยาบาลนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจอยู่แถวนี้นะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหรือรอบๆนี้นะครับก็มาใช้บริการได้นะครับที่ The RITZ Clinic นะครับที่ชั้นสองฝั่ง West นะครับเนาะแถวแถวโซนธนาคารนะครับเนาะมาใช้บริการได้นะครับเปิดบริการแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเครื่องมือพร้อมนะครับยาพร้อมนะครับแล้วก็ทุกอย่างจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับก็กะวางไว้ว่าที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็จะเป็นศูนย์ใหญ่หนึ่งศูนย์นะครับของ The RITZ Clinic ของเรานะครับยังไงก็ขอฝากสาขานี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้บ๊ายบายแล้ว